เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ ตามความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง พยายามฝึกให้เกิดความเคยชินทำความเข้าใจให้ถูกต้องรู้จักแก้ปัญหาตัวเอง รู้จักแก้ปัญหาชีวิตของเรา ปัญหามันมีหลายอย่าง คนทั่วไปส่วนมากจะแก้ปัญหาตั้งแต่ระดับภายนอกไม่ แก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุ ตั้งแต่ความหลงนั่นแหละถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด การเกิดของวิญญาณการมาสร้างภพของมนุษย์ การมาหลงมายึด ท่านถึงให้มาเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์ดูรู้ให้เท่าทันการเกิดของจิตของวิญญาณว่าเขาเกิดอย่างไรความคิดเกิดอย่างไรเขารวมกันได้อย่างไร เขาหลงกันได้จนเป็นสิ่งเดียวกันได้อย่างไรโน่นคลายความหลงข้างในให้สำเร็จเสียก่อน หรือว่าแยกรูปแยกนามมันแหละ แยกรูปแยกนามทำอย่างไรเราถึงจะแยกได้เราก็ต้องมาสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง ให้เชื่อมโยง แล้วก็รู้เท่ารู้ทันรู้การก่อตัวรู้การเกิดรู้การเคลื่อนไหวรู้การรวม ของใจกับอาการของใจ รู้เห็นความเป็นจริงตามดู เข้าใจในหลักของอนิจจังทุกขังอนัตตา เข้าใจการเกิดการดับ การส่งใจออกไปภายนอก ภาษาธรรมก็เรียกว่าสมุทัย การส่งใจออกไปภายนอก เดี๋ยวนี้ทั้งใจของเราทั้งเกิดด้วยยึดด้วยหลงด้วย ทั้งมีความทะเยอทะยานอยากด้วยสารพัดอย่าง เราก็ค่อยมาแก้ไขมาขัดมากล่าว ตัวเราอยู่ตลอดเวลาขัดเกลากายของเราขัดเกลาวาจาของเราขัดเกลาใจของเรา ไม่ใช่ไปปล่อยปละละเลย ถึงเราแยกเราขายไม่ได้ก็รู้ให้ ใจของเรามองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดีพูดดี สำรวมกายวาจาใจของตัวเราอยู่ตลอดเวลา ก็ต้องพยายามมันไม่เหลือวิสัยหรอก เพราะว่าดวงจิตแต่ละดวงปรารถนาที่จะหาทางดับทุกข์กันทั้งนั้น บางทีก็เดินทางผิดพลาดบ้าง ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ว่าเราขาดตกบกพร่องอะไร ทำไมเราชีวิตของเราถึงลุ่มลุ่มดอนดอน ความขยันหมั่นเพียรของเรามีเพียงพอหรือไม่ความกระตือรือร้น การกระทำการขวนขวายการสังเกตจิตใจของเรามีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองหรือเปล่า อย่าไปน้อยใจตัวเอง พยายามแก้ไข แก้ไขได้ไม่แก้ไขได้ก็ต้องพยายามสักวันหนึ่งก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทาง อันนี้ส่งผลบุญผลทานของเรามีเต็มเปี่ยมหรือเปล่า ผลทานนี้ส่งไปให้มีความสุขไม่ได้อดไม่ได้อยากไม่ได้ลำบาก ถ้ายิ่งการให้ทานไม่มีมีแต่ความอดความอยากความหิว ถ้าเรารู้จักให้ทานมันก็ค่อยสร้างสะสมขึ้นไป เรื่อยๆการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมถึงจะเกิดประโยชน์อย่าไปโทษคนโน้นอย่าไปโทษคนนี้ จงโทษตัวเราเองแก้ไขตัวเราเอง อะไรผิดพลาดเราก็รีบแก้ไขเสียมีไม่มาก แต่มันทำยากถ้าไม่ขยันหมั่นเพียรให้ถูกทางถูกวิธี ก็ต้องพยายามไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีมีขันธ์ห้าเหมือนกันหมด มีวิญญาณเหมือนกันหมด กำลังสติกำลังปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาจะไปอบรมใจของเราได้หรือไม่ ไปควบคุมใจของเราได้หรือไม่ไปสังเกตจนกว่าใจของเราจะแยกออกจากความคิดแยกรูปแยกนาม ได้หรือเปล่า เพียงแค่การสร้างความรู้ตัวก็ทั้งยากลำบากให้ต่อเนื่องเชื่อมโยง แต่การทำบุญการให้ทานมีอยู่เป็นบางช่วงบางครั้งบางคราว แต่การควบคุมใจ อาจจะได้เป็นบางครั้งบางคราว ก็ต้องพยายามนะมีอะไรก็ช่วยกันสมมุติภายนอกอะไรขาดตกบกพร่องเราก็แก้ไข ให้มันถูกต้องให้มันดี ก็จะส่งผลถึงอนาคต เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็สมมุติกับวิมุตติก็อยู่ร่วมกัน จนกว่าจะหมดลมหายใจนั่นแหละถึงจะได้ทิ้งกายก้อนนี้ทิ้งก้อนสมมุติแต่ใจถ้ายังเกิดเขาก็ต้องไปเกิดต่อ แต่ก็ขอให้เกิดอยู่ในกองบุญกองกุศลถึงจะไม่ได้ลำบาก ถ้าเกิดในกองอกุศลเราก็ลำบากแต่ละวันตื่นเช้าขึ้นมาใจของเราเกิดสักกี่เที่ยวเรารู้หรือเปล่า เหตุจากภายนอกมาทำให้เกิด หรือว่าเกิดจากตัวใจโดยตรงหรือว่าเกิดจากอาการของขันธ์ห้ามาปรุงแต่งใจ อะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนาม ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทุกเรื่องในชีวิตมีเรื่องเดียวนี่แหละที่หลวงพ่อพูดมาเป็นตั้ง30 กว่าปี ต้องให้รู้ต้นเหตุสาเหตุ แล้วก็แก้ไขขยันหมั่นเพียรทั้งภายนอกทั้งภายใน ไม่ใช่ว่าจะโยนกายของเราไปที่โน่นพากายของเราไปที่นี่ไม่แสวงหาที่ลงที่ใจแล้วก็แก้ไข ถ้าเราเข้าใจวิธีแนวทางแล้วก็ อยู่คนเดียวก็ต้องถึงจุดหมายปลายทางกันไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนที่ไหนเลย ทำบุญให้กับตัวเราก่อนให้เต็มซะก่อน แล้วก็จะล้นออกไปสู่ภายนอกสู่พี่สู่น้องสู่สังคม ไม่ใช่ว่ามีตั้งแต่ความทะเยอทะยานอยากมีตั้งแต่ การดิ้นรนแสวงหาด้วยอำนาจของกิเลส ให้หาด้วยสติหาด้วยปัญญาขยันด้วยสติขยันด้วยปัญญา แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีให้ถูก ก็จะส่งผลถึงอนาคตได้เอง พระเราก็เหมือนกันพระเรา ว่างๆก็ไม่ว่างและช่วยกันเอาไม้เก็บไม้ที่ ศาลารวมญาติที่จะ ตัดออกทำห้องน้ำใหญ่ห้องน้ำรวมให้กับหมู่ให้กับคณะให้กับสังคมตรงนั้นแหละที่ อาจารย์จ่อยท่านได้ตัดเอาไว้ช่วยกันตัดและขนไปไว้เผาถ่านเศษกิ่งไม้ต่างๆก็เอาไปเผาถ่านเอามาไว้ทำกับข้าวกับปลา ให้ทุกคนได้อยู่ดีมีความสุขอย่าไปทิ้งเก็บทำความสะอาดดีๆก็ทำความสะอาดตรงที่จะทำห้องน้ำรวมที่ศาลารวมญาติ เพราะว่าเวลาเด็กๆมาเยอะเถื่อละร้อยแล้วก็ลำบาก หมู่คณะญาติโยมมาเป็นหมู่เป็นคณะก็ลำบาก เราก็ช่วยกันทำอย่างประโยชน์ของสมมุติให้เกิดประโยชน์ อันนี้ส่งความสะดวกสบายก็ตามมา เราฝ่าวิกฤตเหตุการณ์ต่างๆมามากมายเยอะ 3-4 ปีก่อนก็ลำบากเรื่องน้ำก็แก้ไขเรื่องน้ำได้ในเปาะใหญ่ ลำบากเมื่อไหร่ก็ ไป ขออนุญาตชลประทานสูบจากของน้ำมาก็ร่วมมือร่วมใจกันก็สำเร็จลุล่วงลงไป ทั้งขออนุญาตทางรถไฟ ทั้งการไฟฟ้าทั้งกรมธนารักษ์ กว่าจะได้มานี่ก็ลำบากอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่ลำบาก ไม่ใช่ว่าทำโดยพลการ จะทำอะไรเนี่ยต้องขออนุญาตจากทางการเสียก่อน เราก็ได้มาทีนี้พี่น้องของเราก็คงจะไม่ได้ลำบากเรื่องน้ำ ก็โชคดีได้ หน่วยกรมอนามัยสิ่งแวดล้อมท่านก็จะได้มาทำฝายใหญ่ให้อีกภายใน ปลายตุลาหรือต้นมกรา พวกเราก็มาช่วยกันทำได้งบมาประมาณสัก10 ล้าน นี่แหละท่านอนุเคราะห์ให้มาทำฝายให้ได้มาตรฐานทำลำรางน้ำเข้ามาถึงสระเรา ก็ได้ขออนุญาตหลายฝ่ายหลายส่วนพี่น้องเราก็มาร่วมกันมาช่วยกัน มายังประโยชน์ให้กับคนส่วนรวมให้กับส่วนรวม ต่อไปในวันข้างหน้าเราก็จะไม่ได้ลำบากเหมือนเดิมแต่ก่อนในหลวงพ่อลำบากมากทีเดียวมาร่วม 20-30 ปี แต่ละปีนี้ต้องพาพระพาชีพาญาติโยมไปทดน้ำไปตัดไม้ตัดอะไรขนดินบล็อกน้ำเพื่อจะเข้าบ่อ ทำทุกปี ลำบากทุกปี ก็มี คนที่ขวางก็มีไม่อยากให้น้ำผ่านก็มีทั้งที่ลำรางสาธารณะก็มีอยู่ เพราะว่าคนเราก็ไม่เหมือนกัน ถ้ากันเหลืองก็ลำบากอยู่ ทางการเขาก็เอื้อมมือเข้ามาดูแลมาช่วยว่าอะไรผิดอะไรถูก ก็ได้ช่วยกัน ทั้งที่ลำรางสาธารณะก็มีอยู่เขาจะไปถมลำรางสาธารณะ หลวงพ่อก็ต้องให้เอารถไปขุดออก ก็ต้องแก้ไขต่อสู้กัน จนกระทั่งถึงทุกวันนี้แหละเดี๋ยวนี้ทางการก็สั่งระงับ ไม่ให้ออกโฉนดเลยที่ตรงที่เขา ขวางเอาไว้ เห็นว่าผู้ว่าสั่งทางที่ดินว่าให้งดระงับเพิกถอนกำลังดำเนินอยู่ ที่สาธารณประโยชน์ ก็ได้โชคดีได้เจ้าของที่ใจบุญก็ของคุณโยมหนึ่งท่านก็อนุญาต ให้ขยับขยายไปที่ของท่าน ประมาณสัก 5-6 เมตร ตรงปากทางเข้าเพื่อที่จะ ทำลำรางใหม่ให้ ไม่ต้องไปโต้เถียงกันก็เป็นสิ่งที่ดีงามมากทีเดียวเป็นสิ่งที่ประเสริฐ สำหรับคนส่วนรวมส่วนมากความเจริญรุ่งเรืองก็จะปรากฏขึ้นไม่ได้ลำบาก ในวันข้างหน้าของทุกคนหลวงพ่อก็ขอบใจทุกคน ขอบใจเทวดา มีโอกาสก็จะได้ไปร่วมกันตั้งโรงทานใหญ่เอาไว้ที่ตรงนั้น และก็ขออนุญาตเอาเต็นท์เอาอะไรไปกางตั้งโรงทานทำ ฝ่ายกัน เมื่อลงมือเมื่อไหร่ก็เริ่มกันเมื่อนั้น ชาวบ้านเราก็มาช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อย มาร่วมกันให้กำลังใจกันมาดูแลช่วยกันทำให้สำเร็จลุล่วงลงไป นี่ต่อไปในวันข้างหน้าฝั่งของเรานี้ก็จะไม่ได้ลำบาก ฝนตกมาก็เอาทางนี้เข้าถ้าไม่มีทางนี้ก็สูบน้ำชลประทานเข้า ก็อาศัยแหล่งบุญของทุกคนช่วยกัน ทำให้เป็นแหล่งบุญใหญ่สถานที่ของเราก็จะเป็นแหล่งบุญใหญ่ได้ความอนุเคราะห์จากหลายฝ่าย ทางสวนมะลิวันก็สวยงามคุณแม่มะลิวันกับพร้อมครอบครัวท่านก็ได้ ถวายไว้ให้กับทุกคนเป็นสมบัติของส่วนกลางเป็นสมบัติของแผ่นดิน สืบต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้มาอาศัยอานิสงส์ของท่าน ลาแล้วต้นไม้หอมไม้ดอกก็ออกดอกออกไม้หอมเดินไปกลางคืนนี้หอมตลอดทั้งคืน เดือน 4 เดือน 5ต้นกัลปพฤกษ์ก็จะออกดอกเต็มสวนนั่นแหละ ใครไปใครมาก็มีความสุขได้มารับอานิสงส์บุญจาก ของคุณโยมแม่มะลิวัลย์ได้มีความสุขกัน ทางหลวงปู่ใหญ่ก็ได้ สร้างองค์หลวงปู่ใหญ่ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณหมอสถาพรกับของคุณหมอดวงเดือนที่ท่านได้ซื้อที่ถวายให้สร้างวัด ทำเป็นที่สร้างวัด ฝากเอาไว้เป็นสมบัติของส่วนกลางสมบัติของแผ่นดิน ไม่ใช่สมบัติของคนใดคนหนึ่งเรามีโอกาสมาก พวกเรามีโอกาสจึงได้มาร่วมกันมาช่วยกันสร้างมาช่วยกันทำให้เป็นแหล่งบุญ พวกเราจากไปคนรุ่นใหม่ก็มาสร้างสรรค์ต่อ ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกับเราจุดเทียนเอาไว้เล่มหนึ่ง คนรุ่นหลังก็มาจุดต่อจุดต่อจุดต่อก็เป็นกองบุญอันใหญ่ไม่สิ้นไม่สุดบุญของสมมุติแต่บุญระดับของวิมุตติเราต้องขัดเกลากิเลสละ คลายความหลงละกิเลสดับความเกิดของเราให้หมดจด มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน เพราะว่าแนวทางนั้นมีอยู่แต่บุญบารมีทางสมมุติเราก็อย่าไปทิ้ง ไปที่ไหนเราพยายามสร้างพยายามทำบุญให้กับตัวเราเสียก่อนแล้วก็ล้นออกไปสู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องสู่เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันมองคนใกล้ๆตัวเราเสียก่อน ให้มีความสุขแล้วก็ล้นออกไป สู่คนรอบข้างสู่หมู่สู่คณะสู่สังคม ถ้าเราไม่มีความเห็นแก่ตัว ความเป็นระเบียบ ความเป็นระเบียบความเสียสละความอดทนความถูกต้องถูกต้องจากข้างใน ถึงเราเข้าไม่ถึงข้างในก็ขอให้ถูกต้องระดับของสมมุติ ก็จะอยู่ดีมีความสุขไม่วุ่นวายยิ่งคนหมู่มากก็พยายาม แก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราให้ดีแล้วก็ต่างคนต่างรู้จักแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง ถึงจะมากมายถึงขนาดไหนก็ไม่ได้วุ่นวายถ้าไม่รู้จักแก้ไขตัวเองอยู่คนเดียวก็วุ่นวายอยู่หลายคนก็วุ่นวาย กายก็ไม่รู้จักรักษาวาจาก็ไม่รู้จักรักษาไอ้เรื่องใจนั้นไม่ต้องไปพูดถึงเลย เราก็ต้องพยายามแก้ไขกันเอาเรานี้เขาจะเรียนธรรมเป็นตัวนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อนะ